จำได้แบบเมื่อก่อนมาซื้อบ่อยเลย เจ๊ขายข้าวเหนียวไงน้องสาวนะน้องสาวขายอ่ะเอออยู่ตรงโน้น
เออขายตัวเขาขายข้าวเหนียวใช่
อืม อยากกินนะมา แล้วน้องสาวไปไหนล่ะ
เฝ้าหลาน
เฝ้าหลาน โอ้หลานหายอ่ะ
มาเรียนหนังสือไง
อ๋อ
แล้วมัน ก็ยังเสร็จ
ขายมากี่ปีแล้วคะ
30 ปีแล้ว
เหรอคะ แล้วในร้านนี่มีเมนูอะไรบ้างคะที่ว่าดังๆอะค่ะ
ไอ้จ้อก็ดังแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำ
อืม
ตอนนี้ก็ไม่มีคนช่วยแล้วไม่ทำ
อืมแล้วเนี่ยแบบช่วงโควิดเนี่ยมันมีผลต่อยอดของร้านไหมคะ
แล้วก็มีนิดหน่อยอ่ะแต่คือว่าเราก็อาศัยว่า ไม่หยุดทำไปเรื่อยๆ
อืม แล้วก็ตะกี้หนูกินเนี่ยข้าวเหนียวนะอร่อยมากเลยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ภาษาจีนนะคะ
เตอฮวงเต้จุกบี้
อ๋อ ใช่อันนี้คือเป็นเมนูแบบยอดฮิตเลยนะคะใครมาก็ต้องทาน
คนจีนของแต้จิ๋ว
เป็นแต้จิ๋วใช่ไหมคะ
ใช่นี่ของแต้จิ๋วเลยตรงเลย
อืม
ต้องกินคู่กับตือฮวนด้วยไหมคะ
ก็บางคนก็จะกินแต่เต้าหวนบางคนก็ ส่วนมากจะกินแต่กับเต้าหวน
อืม ค่ะแล้วหนูเห็นมีป้ายหมึกแดงเนี่ย
เนี่ยหลายปีแล้ว
ใช่ไหมคะ
ใช่
อร่อยมากเลยนะ
ของ
<laughs> แล้วคือพิกัดก็คือ
ขนาดนี้มาก่อนนะแล้วก็เรียกลูกชายเขามา
อืม
ต่อมา
พิกัดก็คือถ้ามาทางร้านนี่จะแนะนำว่าคือมาจากข้างๆตรงไหนคะ
สอนอ
สอนอนะคะฝั่งตรงข้ามสอนอ
ใกล้ๆนี่เอง ตรงข้ามมาก็ถึงแล้ว
อืม อืม แล้วเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
8 โมงเช้า
8 โมงเช้าถึงกี่โมงคะ
ถึงบ่ายโมง
ถึงบ่ายโมงหมดเร็วนะคะ
จ้า จ้าเก็บเร็ว
ค่ะถ้าแล้วก็ยังไงเดี๋ยวช่วยโปรโมทร้านให้นะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
โชคดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
จ้าโชคดีปีใหม่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
Won't you call me when you get this? Yeah. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah.